สวัสดีค่ะ ฤาษีผสมมหาสารคามนะคะ วันนี้จะมาอัปเดต หลังจากที่เราเคยบอก กล่าวอำลา กันครั้งล่าสุดเนาะว่าเราจะทำการย้ายสวนนะคะ ย้ายสวนจากมหาสารคามมา ที่จังหวัดยโสธร จากวันนั้นถึงวันนี้ รวม 3 เดือนเต็ม จะขออนุญาตอัปเดตให้ชมกันนะคะว่า ฤาษีผสม 3 เดือนของเรา ไปถึงไหนกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นส่วนของหน้าบ้าน เป็นทุ่งนานะคะ อยู่ทุ่งนา อยู่กับพ่อกับแม่ วันในงวดนี้เราจะไม่มีฤาษีผสมอย่างเดียวนะคะ จะเป็นลักษณะ เป็นเชิงเกษตรด้วยนะคะ เป็นเกษตรผสมผสาน จะพาเที่ยวชมทั้งหมดเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ขนมาจากมหาสารคามนะคะ ทำ อนุรักษ์ธรรมชาติสุดๆ ทุกอย่างในสวนเน้น เรียบง่ายแล้วก็ประหยัด นะคะ โดยมีฤาษีผสมของเรา เป็นตัวหลัก เป็นนางเอกหลัก เนี่ยค่ะ เอาวัสดุเหลือใช้ ขวดเหล้าขวดเบียร์ของพ่อกินไม่กินหมดแล้ว แล้วก็หอย นี่หอยเยอะเลยพ่อชอบกิน นี่ อันนี้ก้ามปูหลุดนะคะ นี่ฤาษีผสม อายุ 3 เดือน พอโตขึ้นมาหน่อยก็เด็ดปากชำเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นส่วนของในสวนในตัวบ้าน อันนั้นเป็นกระท่อมนะคะ นี่จะจัดเป็นลักษณะเป็นทางเดิน อันนี้ทางเดินแยก อันนี้เพิ่งจัดเสร็จเมื่อเช้า อันนี้เป็นมุมของ ไม้ในร่ม ไม้แดดลำไรนะคะ นี่ ข้างในก็จะเป็นสวนผัก อันนี้ปลูกพริกแซมพอได้กินนะคะ พืชผักของเราก็จะมีประมาณนี้ ฤาษีผสมยังคง เปิดจำหน่ายเหมือนเดิมนะคะ ช่องทางการติดต่อก็ Facebook นันทิยา อิ๋ว เยาวละออง หรือเบอร์โทรนะคะ 096 990 6524 สามารถแอดไลน์มาคุยพูดคุยสอบถามกัน หรือไม่ซื้อก็มาคุย ชอบปลูก เหมือนกันก็มาคุยกันเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อกันอย่างเดียว นี่นะคะ เราจะอยู่กระท่อมกัน กับพ่อกับแม่ อยู่กันเล็กๆ นี่ พอดีช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ เขาจะกัดสีได้สวย ตัวนี้เป็นไอ้ ปีกนกยักษ์นะคะ บางตัวก็จะเป็นสีส้ม บางทีตัวก็จะเป็นสีชมพู อันนี้ตัวนี้กาแล็กซี่ สีเธอจะอลังการมาก กิ่งละ10 บาทเช่นเดิมนะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ทำด้วยตัวเอง แรงงานตัวเองคนเดียวล้วนๆนะคะ ใช้วัสดุที่มี นี้รื้อไปหลายรอบละ ตอนนี้เราก็จะเป็นปลูกสะระแหน่ มีฤาษีผสมของเราแจมไปทั่วไปหมดนะคะ อันนี้สะระแหน่เพิ่งเริ่ม อันนี้ฤาษีผสมใส่นี่ไว้ นี่เป็นประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ผลงาน3 เดือนที่เราทำ หนูแม่กำลังเก็บผักเตรียมให้ไปขายเช้านี้ค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อยากปลูกบ้างก็ทักมานะคะ หรือ ไม่มีปัญหาเรื่องการปลูกการดูแล หรือเรื่องพืชผักสวนครัวอะไรประมาณนี้ก็คุยกันได้เนาะ นี่ ลักษณะนี้นะคะ เราคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่อฤาษีผสมมหาสารคามเปลี่ยนเป็นตัวไหนยังคิดไม่ออก ใช้ชื่อตัวนี้ไปก่อนเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกใส่วงท่อนะคะ เพื่อนๆทำตามได้นะ สวยมาก พุ่มเบ้อเร่อเลยวงท่อใหญ่ๆก็ยังเต็มล้น เธองามไวมาก ใช้ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกล้วนๆ อันนี้พัดยศนะคะ สีสด อันนี้พาชมสวนคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมีมากกว่านี้ที่ไม่ใช่ฤาษีผสมนะคะ นี่ปลูกทั่วไปหมดเลย จะเป็นสวนเกษตรเชิงท่องเที่ยว อะไรปนเปกันไปด้วยนะคะ ส่วนผสมอันนี้เป็นเลี้ยงปลา ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ